หันหน้ามาสวัสดีครับก่อน นักเรียนเร็วๆ นักเรียนสวัสดีครับเร็วๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอายกมือนะแม่
สวัสดีครับ
อืมอย่ามือใหม่แข็งไหมลูก เออ มาเบิ่งหยังมาเบิ่งหยัง
มาดู
ฮะ
มาดู
เบิ่งพ่อเฮ็ดงาน
มาดูพ่อทำงาน
โอ้โหไทย <laughs> พ่อทำอะไรลูก
พ่อปั้นปูอยู่
พ่อทำอะไรลูก
ปั้นปูอยู่
โอ้ ปั้นปูอยู่
ปั้นผาใช่
ฮะ
ปั้นพระ
ปั้นพระ โอ้ น้องภูมิโตขึ้นจะปั้นไหมพระเนี่ย ฮะ อยากปั้นพระไหม
ต้องไปเรียนปั้นพระก่อน
ไหนไหนว่าใหม่สิว่าใหม่สิ น้อง
ต้องไปเรียนปั้นพระก่อน
โอ้ โอ้จะไปเรียนปั้นพระแล้ววะที่นี่ bye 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 bye
โตสูงก่อนค่อยไปเรียนปั้น
โอ้ ตัวสูงก่อนค่อยไปเรียน ตอนนี้เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกยังไม่ได้เลยเนาะ